ก็คิงฟังจื้อกะ ใบละ 50 บาท แล้วแก่นมันกี่บาท
อ้าว เออ
คิงไปซื้อคนเดียวอีก ลุงศักดิ์ ฮ้อนอย่างอี้อะ ผ่อจั๊กจั่นมาฮ้องอะ
เฮ้ย เงียบ ให้หลับเนี่ย
ก็คิงยังบ่หลับ หลับไปแล้ว
เสียงดังอะ
เดี๋ยวก้อมหื้อหลับ
โอ้ย
แย่งกิ๋นดิ กิ๋นอะหยังตี้มันลำๆ
ตำมะนูนมา
เปาะ กิ๋นคนเดียวเต๊อะ ตำมะนูน
โอ้ จอผักกาดไป
จอผักกาดก็ฮ้อน กิ๋นฮ้อนๆ สู้เขายังมาเปลี่ยน
เดี๋ยว
กิ๋นรวมมิตรก่ะ หื้อมันเย็นน่ะ ดับฮ้อนน่ะ
โอ้ ตำมะนูนนะ ลำ
โอ้ ว่าจอผักกาด นี่มันเย็นๆ น่ะ
อันก็ไปเยียะกิ๋นกั๋นสองคนเต๊อะ
อ้าว
คนนึ่งตำมะนูน อันนี้จอผักกาด
เย็นๆ
เออ เดี๋ยวอ้ายจะไปกิ๋นรวมมิตร เย็นตี้สุดละ
เออ ปอหื้อมันได้หลับ หลับปอ เงียบ
เปิ้นหลับฮะ
เปิ้นหลับเปิ้นนอนเสียงดัง
นี่โดนหมอนั้นละเว้ย ว่าหาหลับ หาหลับ
แล้วนี่ยังบ่หลับ
ก็เสียงดังกั๋นเนี่ย
ไป เฮามานั่งอู้กั๋นปุ๊บปะ ปล่อยมันหลับ
เนี่ย ฮ้อนๆ ดี อากาศฮ้อนๆ ดีนะ ผ่อจั๊กจั่นฮ้องอะ
เออ
อยู่บ่ได้ ไอ้ อ๋อ อยากกิ๋นอย่างเย็นๆ อ่ะ
เออ
ซื้อน้ำแข็งมา นั่งแง่นกั๋นเนี่ย เอามา 100 ละ วันนี้ก็อยากเย็นๆ อ่ะ
น้ำแข็งมีในตู้เย็นนั่น
เออ เนี่ย เอาเป๋นก้อนเป๋นมือนะ เอาก้อนก้อนมานั่งกิ๋นกั๋นเนี่ย เอาอ่ะ
ไอ้กูเลียเอากะ แบบ
เออ เอา
จ้วยกั๋นเลีย
ว่าเขาอยากกิ๋นอย่างเย็นๆ บ่ใจ้กะ เออ เป๋นน้ำแล้ว
เออ จ้วยเลียนะ
ก็กิ๋นตี้มันเย็นๆ ผมว่าจอผักกาด โอ๊ย
จอผักกาดมันก็ฮ้อน
ก็ใส่น้ำแข็งอะ ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่จอผักกาดอะ
แล้วกิ๋นกิ๋นเนาะ
กิ๋นก้า
เออ เอา ไปแหละ
เอาอีกนะ เงียบ บ่าเดี่ยวนี้ถ้ามันฮ้อนดีแต๊อู้ดีนะ ไปซื้อบะเต้า อันเนี้ยอย่าหื้อ 100 นะ ซื้อบะเต้า เปิ้นขายหน้าไปเหี่ยวเวฬุวันฮะ
บ่หันหรอ
หันเหรอ
เออ
โอ้ โทธัมโมสังโฆ คุณเตียวไปเลย คุณเตียวไปผ่อเลย คุณลุกจากนี้แล้วคุณเตียวไปเลย ซ้ายมือ บ่ใจ้ เปิ้นขายตางขวา อยู่ตรงไปเหี่ยว แล้วเรื่องจริงเลย
ก็มัน
กองตะม่องดอยนี่
เออ
ไปขอเปิ้นมา ไปซื้อเปิ้นมา ขอแก่นแดงๆ หน่อย ไปเลือกเอาเลย เปิ้นขายแก่น 50 บาท ซื้อมาแหสองแก่น จบ กิ๋นมาโบ๊ะแบ่งหื้อกิ๋นได้เหรอ ม่อมกิ๋นก่อ โอ้ ม่อมไปเหล่าหัวมาเมื่อใดน่ะ
จี้ครับ
โอ้ย หอจักทรง ผ่ออย่างงัวเกิดใหม่ดะ ผ่ออย่างงัวน้อยเกิดใหม่ดะ
หยุดอะ
มันฮ้อน มันฮ้อน มันฮ้อน
มันฮ้อน เอาอี้บ่ หม่อมไปซื้อตวยลุงชัย เอามาสองแก่น แก่นละ 50 บาท เลือกเปิ้น ขอแดงที่สุดเลย ถ้าบ่แดงมีปัญหากับผมเนอะ ถ้าเอามานี่มีปัญหาเนอะ ขอแดงหน่อย โอ้ ฮัลโหล
โอ้ เฮ้ย
มาเว้ย เฮ้ย ได้กิ๋นแล้วบ่า บ่าเต้า หั้น บ่าเต้าหา
ไอ้เง่า ก้าใบมันน่ะ 50 บาท แล้วหน่วยมันแก่นเท่าไหร่ ควาย
ไอ้อย่างใด เอ้า ก็ผมเพิ่งไปซื้อสตางค์ตึง 100 ก่อน ได้สองแก่นก่ะ
มันมาได้ ใบละ 50 บาท
เอ้า ใบละ 50
เออ ก็คิงฟังจื้อกะ ใบละ 50 บาท แล้วแก่นมันกี่บาท
อ้าว เออ
คิงไปซื้อคนเดียวเอง ไป
ก็ใบ 50 บาท ก็แก่น 50 บาทนะก่ะ
มันบ่ใจ้
เอ้า
เปิ้นเขียนใบละ 50 บาท
เออ
มันก็เป๋นใบมันก่ะ ไอ้ควาย ถ้าแก่นมันลอ เต้าใด
โอ้ เออ เปิงดี บ่ต้องฮากเลียดอะ
บ่ต้องฮากเลียดละ
เออ
ก้าใบมันน่ะ
แต่ก้าลุง
50 บาท
เออ บ่ได้ฮากเลียดละ ใบละ 50 บาท
ใบ 50 บาท
50 บาทละ
เออ
เอา
นั่นหน่วยมันเท่าไหร่
ถ้าใดนี่ก่ะ
เออ
ถ้าใบมันไปขายใบละ 50 ละ แต่นี่ยิ่งใหญ่
เออ
ก็ใส่ก็งงอะ ไปเถียงเปิ้นน่ะว่า
เปิ้นเขียนอะ ใบละ 50 บาท
โอ้
แล้วแก่นมันลอ เต้าใด
เออ คิงจัดดวกเลย ดีละ บ่ต้องซื้อมาบ่า
คิงมันเหง้าหรอ
เออ แม่น ห่ามันเหง้าบ่า เจ็บหัว ห่าเจ็บหัวให้หลับละ บ่ต้องฮากเลียด <laughs> บ่ อ่ะ เออ